กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน map เอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันนั่นเองท่านผู้ชมและในวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันในดินแดนอุกกาบาตนี้ฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าคลาสที่ผมเอามาในรอบนี้เนี่ยเป็น Poison Master คือคลาสนี้เนี่ยไม่ได้จับมานานมากอืมตั้งแต่มาแรกๆ คือไหนๆมันก็แบบว่า ไหนๆมันก็มีแล้วไงคือขอหยิบมาเล่นสักหน่อยท่านผู้ชมแต่ว่าลืมไปเออคลาสนี้ <laughs> มัน reload นานนะฮะเออผมก็ลืมไปเลยเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องตัดไม้ทำลายป่า คือในช่วงแรกนี่ก็ปกติทั่วไปฮะตัดไม้ฟาร์มแคมป์เอออะไรไปก่อนและในตอนนี้แคมป์ไฟของผมเนี่ยเลเวลสามแล้วฮะซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยมีเท้ากระต่ายอยู่เดี๋ยวผมเนี่ยต้องเอาเท้ากระต่ายมาอืมเอามาเอากระเป๋ามา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกระเป๋าฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปออกผจญภัย ตามหาธงหาทหารเพิ่มสักหน่อยท่านผู้ชมอืมกินแครงแครอทไปด้วย อืมแครอทอันนี้แครอทคือต้องการอาหารตรงนี้มีหมาอยู่นะ แต่ว่า อืมผมคิดว่าผมไม่น่าจะล่า อ่าเด็กคนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ช่วยนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยผมต้องตามหาเชื้อเพลิงไปก่อน อืมตรงนี้มีหมาตัวหนึ่งไหมไม่มีโอเคถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ดูผมขอ spear แล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยต้องการอาวุธระยะประชิดมากที่สุดท่านผู้ชม อืม ไฟฉายเจริญ <laughs> เออเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยในนี้น่าจะมีหมานะนั่นไงผมเจอตัวหนึ่งจริงด้วย อ่ามา อืม อืม โอ้แล้ว reload นานมากคือมา อืมเรียบร้อยโอ้มีหนังหมาด้วย เอออันนี้เนี่ยของดีเลยครับเราจะได้กลับไปแลกที่บ้าน แล้วก็ในนี้ไม่มีอะไรนะเออไม่น่าจะมีถ่านครับเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าในตอนนี้มันมีพ่อค้าอยู่ไงมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องแลกของแล้วคือสิ่งที่ผมต้องการนี่เป็น spear ครับเพราะว่าในตอนนี้เราไม่มีอาวุธระยะประชิดเผื่อเอาไว้หาอาหงหาอาหารอะไรด้วยเออช่วยเด็กคนแรกนี่น่าจะยังไม่ได้ช่วยนะแต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้อะท่านผู้ชม คือน้องคนแรกเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากฐานเรามาก แต่ไม่รู้โอ้นี่เหมือนจะเจอแล้วนะ ทางนี้แน่ๆเลย เออเดี๋ยวได้ไปช่วยน้องคนแรกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บธงเก็บถ่านตรงนี้ไปด้วยอืม น่าจะมีสักสองก้อนไหมอันนี้ไม่ใช่ถ่าน แล้วก็ตรงนี้มีถ่านหนึ่งก้อน ข้างหน้านี่มีน้องคนแรกอยู่ครับ ซึ่งผมน่าจะแบบสบาย อืมแล้วก็ reload reload แล้วก็ถือ spear เรียบร้อยแล้วก็หยิบขึ้นมา reload เสร็จหรือยังโอ้นานมาก นาน อืมเอาไปสามนัด reload โดนพิษไปสิโดนพิษไปเรียบร้อย คือต้องยิงทีละสามนัด <laughs> เออมันมันนานอยู่นะ ผมรู้สึกว่าคลาสไอ้แบบว่าหน้าไม้ไฟเนี่ยดีกว่าท่านผู้ชม แต่ว่าคลาสนี้เนี่ยมัน reload นานนะครับแต่มันมีข้อดีก็คือมันมีเกราะมาให้กับเรานั่นเองอืม คือ reload แล้วก็ต้องถือ spear มา อืม อ่ะ เอาเป็นว่าตัวสุดท้ายละ ผมใช้ spear ตีเลยดีกว่า เรียบร้อย อ่า ได้มาละ คือตอนนี้เนี่ยมันจะตอนกลางคืนแล้วไง เดี๋ยวเราเนี่ยไม่ ไม่รอดนะฮะ อืม ช่วยน้องคนแรก มา แล้วก็เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ดูว่าเราเนี่ยจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้ เพิ่งจะแลกมาเมื่อกี้ มาทำไมตอนนี้ อื้อหือ spear ฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งแลกไปเอง เหมือนว่าเดี๋ยวเก็บอาหารกลับไปด้วย คือตอนนี้มันตอนมืดแล้วด้วย อืม เก็บอันนี้มาด้วย เก็บลูกชิ้นนะ อาหาร คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าคลาสนี้เนี่ยมัน มันไม่ได้ปรุงอาหารให้อัตโนมัติไง เออ ถ้าเป็นคลาสแบบปืนไฟหน้าไม้ไฟอะไรเงี้ย มันยังปรุงให้อัตโนมัติท่านผู้ชม ไม่ต้องแบบว่ากลัวเรื่องอาหารเลย แต่ว่าเล่นคลาสอื่นเนี่ยมัน มันต้องกังวลเรื่องอาหารนิดนึงนะฮะ อืม ใส่ไป มีอะไรใส่ไปให้หมด อืม มีน้องมาด้วย กินอาหารสักหน่อย อืม เรียบร้อย อร่อยมาก อ่า ในคืนนี้อุกกาบาตมาเปล่าวะ เหมือนจะไม่มานะ เออ ในคืนนี้อุกกาบาตไม่มาฮะ เออ แต่ว่าแคมป์ไฟของเราเนี่ยเลเวลห้าแล้ว ผมคิดว่า อืม โอ้ เหมือนจะมา เหมือนจะมาฮะ อุกกาบาต อืม ตกตรงไหนบ้าง ต้องดูก่อน ดูรอบๆ อืม ตอนนี้ไม่แน่ใจเลยฮะ โอ้ มีตรงนู้นหนึ่งจุด อืม ลงไปแล้ว อ่า โอเค โอเค อืม โอ้ มีตกใกล้ๆตรงนี้จุดหนึ่ง คือเหมือนจะตกเยอะมาก แล้วก็ตกรอบๆด้วย คือในตอนนี้เนี่ยมันสว่างอยู่นะท่านผู้ชมผมว่า เราเนี่ยน่าจะออกมาฟาร์มได้นะฮะ คือเจ้ากงเจ้ากวางอะไรเนี่ยน่าจะไม่ออกมาล่าเรานะ ผมคิดว่านะ ไม่แน่ใจฮะ โอ้ ได้ขวาน สิ่งที่ผมเนี่ยต้องการที่สุด ขวานในตอนนี้ และเหมือนว่าในตอนนี้อุกกาบาตเนี่ยจะหมดแล้วฮะ คือมันกลับมามืดเหมือนเดิมแล้ว เออ ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วทีนี้ ในบ้านนี้ ในบ้านนี้เนี่ยเราเข้าไปหรือยัง อ๋อ น่าจะเข้าไปแล้วฮะ ในแมปเนี่ยเราเคลียร์ไปแล้วนะ อ๋อ แล้วก็มีจุดทั่งเนี่ยปลดล็อกแล้วด้วย และในตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยพร้อมแล้วฮะ ในการออกตามล่า อืม ตามล่าแร่ คือจะได้เอาไปคราฟรองทงรองเท้า คราฟคงคราฟของอะไรด้วย อืม เคลียร์ไป แล้วก็มีขวานแดง โอ้ สองที สองโอ๊ก ฟาร์มไวมาก สองทีแตก อื้อหือ คือเอาอันนี้มา เอาทองมาก่อน obsidian อืม อันนี้เก็บมา เก็บมา คือเก็บทุกอย่างอะ เก็บได้ อะไรเก็บได้ โอ้ มาจากไหนครับเนี่ย เออ คือผมจะไม่รอดเพราะพี่เนี่ยแหละไหม <chuckles> เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยววิ่งไปใกล้ๆกับทั่งดีกว่าท่านผู้ชม คือเอาของเอาแร่อะไรเงี้ยไปวางไว้แถวๆทั่ง แล้วก็ อืม ผมคิดว่าผมจะอยู่แถวๆตรงทั่งไปเลยนะ มันจะได้แบบฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปตรงทั่งก่อน อืมอืมอืม อ่า แถวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้มีบ่อลาวานะ เออ ตรงนี้ตรงใกล้ๆกับนี่ ตรงนี้มีบ่อลาวา อ่า โอเค จำเอาไว้ฮะว่ามีบ่อลาวาตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้านี่เป็นทั่งละ จุดทั่งซึ่งเรายังไม่ได้เคลียร์ไง เออ ผมก็ลืมไปเลยว่าในนี้เนี่ยมันต้องเคลียร์ก่อน อืม อืม เคลียร์ตัวนู้นไป ตัวนี้ อืม ยิงไม่โดนเหรอ?
อืม ยิงไม่โดน อืม ออกมาสิ อืม โดนพิษไป เรียบร้อย แล้วก็ด้านใน อืม มีอีกตัวหนึ่งเปล่า อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว อืม อืม มา เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยน่าจะเคลียร์หมดแล้วครับ อืม อันนี้เก็บไม่ได้ โอ้ เก็บไม่ได้แล้วนี่ เออ ผมก็ลืมไปว่าเราเนี่ยเก็บแร่มาหมดแล้ว อืม โอเค เก็บอันนี้มา เก็บอันนี้มา แล้วก็อันนี้ สามชิ้นครับ ใส่ไปเรียบร้อย เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมอาจจะต้องคราฟของสักชิ้นก่อน คือขวานทองคำ Extreme เอ่อ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม เจ็ด แปด โอเค แร่เนี่ยมีครบพอดีครับ อืม เรียบร้อย ทำขึ้นมา ทำให้ขวานเนี่ยเป็นขวานทองคำสักหน่อย อืม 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 นานมาก แล้วก็ใช้เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ขวานเป็นขวานทองคำแล้ว แล้วก็ Obsidian เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปแปรรูปทีหลัง ส่วนต่อมาเนี่ยอาจจะเป็น Armor นะ อันนี้เนี่ยอาจจะต้อง craft ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะตอนกลางคืนแล้ว อืม ผมก็เริ่มหิวแล้วด้วย เอาเป็นว่า อืม ผมต้องเอาเนื้อกลับไปกินที่บ้านสักหน่อย อืม ถ้าเกิดว่าเล่นแบบคลาสหน้าไม้ไฟนี่ผมน่าจะ <chuckles> น่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารนะ แต่ว่าเล่นคลาสนี้เนี่ยอาจจะต้องกังวลนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม คือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปช่วยน้องคนที่สองก่อนนะครับ เออ เพราะว่าตอนนี้เวลาวันของเราเนี่ยมันคูณห้าใช่ไหม มันจะช้าเกินไปหรือเปล่า เพิ่งจะวันที่สิบสามเอง เออ ผมอาจจะต้องไปช่วยน้องอีกคนหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เรามี spear เอ๊ย แต่ขวานทองมันดีขึ้นไหม เออ ไม่แน่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม โอ้ เท่าเดิมเลยเปล่าเนี่ย เออ เหมือนจะเท่าเดิมเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปช่วยน้องคนต่อไปกันก่อนดีกว่า เออ เราระหว่าง ระหว่างนั้นผมอาจจะ อืม มันทุบแรงขึ้นไหมเนี่ย อืม ทุบไปได้เนื้อเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเก็บอันนี้มาด้วย อืม หาแร่ทอง แร่ทอง โอเค เอาทองมา เก็บอันนี้มาด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ คือในตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ผมเนี่ยต้องมาช่วยน้องคนที่สองแล้ว เออ มันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยท่านผู้ชม อืม ยิงไปก่อนสามนัด แล้วก็เอาไรเฟิลมา เรียบร้อย อืม แล้วก็อันนี้ reload เสร็จ เสร็จหรือยัง สามนัด แล้วก็ไรเฟิล เรียบร้อย อ่า อันนี้ คือต้องทีละสามนัดผมคิดว่าก็ดีนะ ประหยัดกระสุนไปนิดนึง อืม สามนัด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มา ไม่มาหาเราผมว่าเอาปืนพกก็ได้นะ เออ ปืนพกก็ใช้ได้ฮะ อันนี้อีกสามนัด หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็ปืนพก หนึ่ง สอง เรียบร้อย เออ ใช้ได้เนี่ย แต่ประเด็นคือตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง อืม นอกฝูงนิดนึง เอาเป็นว่า อ่ะ ไขกุญแจไปช่วยน้องคนที่สองกันเถอะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดกล่องดูซิว่าในนี้เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า คือขอของดีๆนะ อืม โอ้ได้เพชรฮะ เอามาก็ได้ เพชรนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ในช่วงนี้ คืออาหาร โอ้ โดนหมากัด แต่ว่าเนื้อเนี่ยเยอะนะ อื้อหือ อื้อหือ มาสิ เข้ามา อืม เข้ามา เรียบร้อย คือเอาเนื้อกลับไปที่บ้านด้วยดีกว่า เออ จะได้มีอะไรกินนะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกินด้วยท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวเอาเนื้อเนี่ยมาใส่แคมป์ไฟสักหน่อย มีเด็กคนที่สองมาด้วย แล้วก็แร่ แร่นี่เก็บมาก่อนก็ได้นะ เออ จริงๆแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยดูเด็กคนที่สามนะฮะ ซึ่งผมอาจจะไม่ช่วยเด็กคนที่สี่นะ เด็กคนที่สี่เนี่ยมีหมีเยอะเกินไป ผมอาจจะไม่ได้ช่วยฮะ ช่วยเด็กคนที่สามก็พอละ อ่า ข้างล่างนี่มีเตียงอันนี้ที่ผมคิดว่าจะคราฟนะ ไม่รู้จะได้คราฟหรือเปล่า เออ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวตัดมงตัดไม้ฟาร์มอะไรไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมในเวลานี้ รอวันที่วันวันต่อไป เออ วันต่อไปเมื่อไหร่เนี่ยผมค่อยออกไปช่วยเด็กคนต่อไป เพราะว่ามันตอนกลางคืนพอดีไง อืม และในตอนนี้ผมฟาร์มไม้มาทั้งหมด แปดสิบ กว่าแล้วท่านผู้ชมเยอะมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยว คราฟอันนี้มาเลย อืม เพราะว่าเดี๋ยวจะลองไป ไปดูที่ <chuckles> เออ ผมจะลองไปดูแถวแบบว่าแถวที่ที่ทั่งเหล็กอะ ว่าเราเนี่ยสามารถวางได้หรือเปล่า ถ้าเกิดวางไม่ได้นี่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เราไปช่วยน้องคนที่สามกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งน้องนี่น่าจะอยู่ทางนี้ โอเค และเหมือนว่าในตอนนี้ผมจะมาเจอจุดน้องคนที่สามแล้ว แต่ว่ามันมีหมาเยอะมากอะดิ เออ มีหมีด้วย อืม เดี๋ยวเคลียร์หมาดำไปก่อน อืม คือของในตอนในตัวตอนนี้เยอะมาก โอเค แล้วก็ตรงนี้เคลียร์ไปด้วย อืม จะได้แบบว่าไม่ ไม่ ไม่โดนกัดในภายภาคหน้า อืม เคลียร์ไป เรียบร้อย คือตรงนี้มีกระสุนปืนอยู่ ขอเก็บสักหน่อย อย่าตามมานะ ตรงนั้นเนี่ยมีหมีสองตัวฮะ คือในแคมป์นี้เนี่ยน่าจะเป็นแคมป์หมีสองตัวนะ เออ แค่หมีสองตัว อืม โดน โดนกัดจนได้ อย่านะ อีกทีหนึ่ง ไม่เอาอีกทีนะ คือผม ผมไม่น่าจะรอดนะพี่ คือผม <chuckles> ไม่มีแบนเดจ คือ โอ้โห วิ่งหางจุกตูดแล้วตอนเนี้ย อืม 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 ใจเย็น อืม ใจเย็นนะ คือให้ผมได้วิ่งนิดนึง โอเค ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ ผมจะรอดไหมเนี่ย เออ ตั้งแต่วิ่งมายังไม่เจอยาสักชิ้น อืม เอาเป็นว่าเคลียร์ตัวรอบๆไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยไม่รอด เอาโอเคประมาณนี้แล้วก็ข้างใน อ่า ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่ อืม วิ่งไป แล้วก็ไรเฟิลมา อืม เรียบร้อย เคลียร์ตัวรอบๆไปให้หมดฮะ คือมันจะได้ไม่เกะกะเราในอนาคตไง อืม ตัวนี้ สามนัดพอดี แล้วก็วิ่งเลย อืม วิ่ง วิ่ง วิ่งอย่างเดียวฮะ อืม โอ้ ตอนนี้หิวด้วย อืม เรียบร้อย คือตรงนี้มี มีแบบว่า มีผลไม้ไหมอะ เออ ซวยแล้ว เริ่มซวยฮะ คือเราเนี่ยก็ ไม่มียาด้วยดิ ถ้ามียานี่ผมอาจจะแบบว่าพันยาแล้วก็กินเนื้อดิบไปแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าไม่มีไง อืม ช่วยน้องมาแล้วก็เปิดกล่องอันนี้สักหน่อย เผื่อว่าจะได้เลื่อย คือถ้าได้เลื่อยเนี่ยก็ดีอยู่ <chuckles> เออ เลื่อยนี่ก็อยากได้ โอ้ บูปินฮะ ยังพอใช้ได้ และในตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วฮะ แต่ว่า มันมีคนมาบุกกันเด้ อืม หลบหลังป้าย คือต้องเคลียร์ตัวยิงไกลก่อนไหมเนี่ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง เออ เดี๋ยวค่อยปิดฉากทีเดียว มัน มันอยู่หลัง หลังไม้อะ เดี๋ยวผมยิงตัวแบบตีใกล้ไปก่อน โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ อืม อืม มาเข้ามา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ เออ เหลือแค่ว่าอาหารเนี่ยแหละ สำคัญที่สุด เรื่องอาหาร คือเรื่องใหญ่ แล้วก็เดี๋ยว อืม ครับ นาฬิกาบอกเวลาสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้เวลาเลยฮะ ว่าเวลาอะไรเป็นอะไร เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มรู้เวลา เดี๋ยวสุ่มแคมป์ไฟสักหน่อย เพราะว่าจะได้รีเลือด เผื่อแบบไม่มีอะไรรีเลือดท่านผู้ชม อืม เรียบร้อยฮะ และในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะต้องเตรียมแร่ไปคราฟของแล้วท่านผู้ชม เอ่อ คือ <tsk> ยังไม่ค่อยเจอจุดหาแร่เท่าไหร่ อ๋อมีจุดตรงนั้น เดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มแร่สักหน่อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอยู่อยู่ที่จุดทั่งตีเหล็กเลย เออ จะแบบไปอยู่ตรงนั้นละ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น อืม ขุดแร่ไปก่อน อืม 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 เรียบร้อย อืม เรียบร้อย ขุดได้หมดนะฮะ ตรงไหนมีให้ขุด ขุดหมดเลย อืม อันนี้ เก็บอันนี้มาด้วย เก็บอันนี้ เก็บแร่ทองมาก่อนนะ เน้นที่แร่ทอง อ่า อันนี้มา คือตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเก็บแร่แดงมาเลย คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะ เออ เรายังไม่ได้แปรรูปไอ้ obsidian ด้วย และในตอนนี้ผมก็วิ่งมาถึงแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูหน่อยสิ อืม ตอนนี้เรามีแร่ เรามีแร่น่าจะเอามาเยอะอยู่นะ อ่า เอาแร่มาเยอะอยู่ฮะ แล้วก็ อ่า เกาะทอง อืม ใช้แปด อืม ใช้นี้ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใช้แร่แดงแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เพียงพอฮะ พอ พอ อันนี้พอ อืม แล้วก็ไหนมาลองดูดิว่ามัน มันวางได้ไหมนี่ ในนี้วางไม่ได้ฮะ เออ เหมือนในนี้จะวางไม่ได้นะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูข้างบน อืม อันนี้ อืม เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยผมเป็นเกาะทองแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองขึ้นไปดูด้านบนดิ เออ ผมสามารถวางแบบแปลงผักได้ไหม คือบางทีก็อยากหาอะไรกินด้วยไง อืม บนนี้มันวางได้ไหม บนนี้ บนนี้ วางไม่ได้ฮะ เออ บนนี้เหมือนจะวางไม่ได้เลย แล้วก็ด้านบน บนอีกอะ อืม บนอีก ขึ้นไปดูดิ อืม บนอีก วางไม่ได้นะ เออ เหมือนว่าบนนี้เนี่ยจะวางไม่ได้ อ่า ด้านล่าง โอ้ ด้านล่างวางได้ฮะ คือต้องมาวางแบบด้านนอกด้านหน้าอะไรเงี้ยถึงจะวางได้ อ่า เอาเป็นว่า ผมจะวางยังไงดีวะเนี่ย เอาเป็นสักประมาณมุมนี้ อืม หนึ่ง แล้วก็ อืม โอ้ คือจะไม่รอดเพราะไอ้นี่แหละ <chuckles> อ่า วางสักแบบให้มันดูสวยงามนิดนึงนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ คือเราก็ โอ้ย คือไม่ใช่อะไรนะ ผมจะตายเพราะฟ้าผ่า อืม แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง อืม โอเค เรียบร้อยฮะ อ่า รองเท้า รองเท้า อ๋อ รองเท้าไม่ต้องใช้แร่ทองฮะ เออ คราฟไว้ก่อน อืม อันนี้เก็บมา obsidian เอา obsidian เก็บมา แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะ จะได้แบบโยนแร่ลงมา เพื่อให้แร่มันแตก อืม โยนลงไป สามชิ้น คือโยนไปได้ทีละชิ้นน่ะ โยนชิ้นหนึ่งแล้วมัน พอมันแตกปุ๊บเราก็ เออ จะต้องมาโยนอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มัน รู้สึกมัน <chuckles> เออ อาจจะต้องโยนกันคนละมุมนะ เอามุมนี้อีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว ทำไมไม่แตก มุมนี้ชิ้นหนึ่ง เออ ทำไมไม่แตก คือไม่แตกจริงๆนะผู้ชม หรือว่าโยน โยนได้ไหม เออ โยน <chuckles> โยน เดี๋ยว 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 อ่า อืม โยน เดี๋ยว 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 ถ้าอยู่สูง อ๋อ เอาไว้สูงๆแบบนี้ได้ฮะ ไม่ต้องขึ้นไปด้านบนก็ได้ โอเค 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 อืม ตอนนี้กลางคืนแล้วด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นไปหลบมุมนี้ก่อน อืม เหมือนได้ยินเสียงเด็กนะ เออ เหมือนผมจะได้ยินเสียงเด็ก หลอนหูมาก เสียงเด็กแบบหลอนหู อืม ก่อนอื่น หมา เจ้าหมามา เมื่อ เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงเด็กจริงนะ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นั่นเลย คือแบบขนลุกเลยนะ <chuckles> เออ เกมหลอนอยู่นะเนี่ย เอาเป็นว่ากินอาหารสักหน่อย ผมทำสตูมาด้วย อืม แล้วก็อันนี้มา คืออันนี้เนี่ยอาจจะต้องโยน อืม ต้องหามุมดีๆนะท่านผู้ชม ในการโยนอะนะ อืม เอาสักอย่างนี้แล้วกัน อืม แล้วก็ อ่า โอเค อันนี้ลงมา อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ด้านหลัง อ่า เอาไว้มุมนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ เอาไว้มุมนี้ คือเหลืออีกอันหนึ่ง โอเค ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะโยน obsidian เนี่ยครบแล้วนะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านล่าง คือเก็บไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร และเหมือนว่าในตอนนี้จะเข้าสู่เช้าวันสดใสแล้วฮะ ถึงเวลา อืม ฟักทองฟักทองโตด้วย กินมาก่อนเลย ก่อนอื่นเนี่ยผมอาจจะต้องเอา obsidian เนี่ยไปย่อยก่อนนะ เออ ไปแปรรูปนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องการรองเท้า เออ ไม่รู้ว่ามันช่วยทำให้วิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม เพราะว่ารอบก่อนผมคราฟมา รู้สึกว่า มัน มัน มันไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่อะนะ เออ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีลาวา น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มีบ่อน้ำใกล้ๆ อืม ใช้ได้เลย อืม อืม เดี๋ยวเก็บมา เก็บมา อืม โอเค สามชิ้น แล้วก็ตรงนี้มีลาว มีน้ำอยู่ อืม ใส่ไป เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ในตอนนี้เนี่ยเราได้ obsidian มาแล้ว เดี๋ยวไปทำการ craft รองเท้าสักหน่อย ก่อนอื่น ตอนนี้มาใส่แล้วก็ต้องการแร่ แร่แดงอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ได้ทั้งหมดสิบอัน เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ของครบแล้วครับรองเท้าชิ้นนี้ อืม ออกมาเจ้ารองเท้า เรียบร้อย เราได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วฮะ อืม แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมอาจจะต้องกินอาหารก่อน อืม กินไป กิน เอา เอาฟักทองออกมาดีกว่า เออ ฟักทองนี่เผื่อแบบว่ามันโตอีกไง คือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาหารของผมเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะ เออ มัน มันเยอะพอสมควรนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยออกตามหาจุดอุกกาบาตตกกันต่อ คือต้องการแร่เพิ่มไง เหมือนในคืนนี้จะมีคนมาบุกบ้านนะ อ๋อ โอ้ ผมต้องเปลี่ยนเกาะ ไม่ได้การ คืออันนี้มันเป็น <tsk> มันเป็นเกาะที่แข็งแกร่งไง เฮ้ย ในโบสถ์มันมียานี่ เออ ผมจำได้ ในโบสถ์เนี่ยมันมียา ผมจะต้องเอายาก่อน คือ อืม เจ้ากวาง อืม กลับไปแล้วฮะ คือไม่เป็นไร เจ้ากวางกลับไปแล้ว เหมือนจะกลับมาอีกแล้วนะ อืม อย่าเข้ามาสิเจ้ากวาง คือตอนแรกว่า จะ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนั้น เออ กลับไปได้ กลับไปได้ คือตอนนี้ อืม เมื่อกี้อุตส่าห์เจอโบสถ์แต่ว่าได้ยามาสองชิ้นนะ ผมว่าโอเคอยู่ และในตอนนี้เข้าสู่เช้าสดใสฮะ คืนที่ สี่สิบห้า แล้ว เรามาถึงครึ่งทางแล้วนั่นเอง แต่ว่า เฮ้ย ตรงนั้นอุกกาบาตตกเปล่า เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้อุกกาบาตตกฮะ แล้วก็มีตรงนี้ ตรง ตรงนี้มี obsidian ไหมฮะ เออ ผมก็ลืมดูไปเลย อืม ตรงนี้ไม่มี obsidian ฮะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีนะ เพราะว่าเราเนี่ยยัง ยัง ยังน่าจะ อ๋อ ไม่มีเลยอะ obsidian ตรงนี้มีไหม โอ้ ตรงนี้มีสองก้อนฮะ เออ ผมว่าใช้ได้แล้วนะ น่าจะ craft ของชิ้นสุดท้ายแล้วครับ เออ ตรงนี้มีหมาอีกตัวหนึ่ง เคลียร์ไปก่อน จะได้แบบไม่เกะกะ แล้วก็มา obsidian อืม สองก้อน เรียบร้อย อืม แร่ทองฮะ แร่ทอง แร่ทองนี่ต้องเก็บมานะเนี่ย เพราะว่าต้องใช้ตั้งห้าก้อนท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนที่ผมเนี่ยจะกลับไปบ้าน กลับไปที่ทั่งตีเหล็ก ผมขอ obsidian เนี่ยมา อืม มาโยน มาโยน อืม เอามาทำแปล ทำการแปรรูปไปก่อน อืม มันจะได้แบบไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาท่านผู้ชม แล้วก็อีกอันหนึ่ง อืม เอามาจุ่มน้ำ สอง ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะมี obsidian พอแล้วนะ เออ คิดว่าน่าจะพอนะฮะ อันนี้มา เรียบร้อย เดี๋ยวเอาแร่เนี่ยไปไว้ที่บ้านสักหน่อย คือในตอนนี้เนี่ยที่บ้านของเราเนี่ยน่าจะโอเคอยู่นะ เออ เข้าสู่ตอนกลางคืนแล้วด้วย อืม เดี๋ยวผมเนี่ยทำการ อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายฮะ โอ้ ไม่ใช่แค่สาม อืม โอเค โอเค เดี๋ยวลองใส่ใส่ไปดู อ่า น่าจะโอเคไหม อืม แล้วก็แร่ทองเนี่ยขาดอีกหนึ่งอัน อ่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อย อืม ของชิ้นสุดท้ายคืออะไร ตีเร็วๆหน่อยครับพี่ อืม อืม เรียบร้อย อะไรอ่ะ Obsidian Chest Blueprint อ๋อ เป็นกล่อง เป็นกล่อง Obsidian ฮะ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย ข้างนอกวางไม่ได้ ต้องไปวางข้างในแคมป์ด้วย <laughs> แล้วคือประเด็นหลักเลย ในแคมป์นี่มีไอ้พวกกลุ่มแก๊งโจรเนี่ยมันเยอะมาก เออ ผมอาจจะต้องใช้วิธี วิธีแบบเคลียร์จากระยะไกล อืม เคลียร์จากไกลๆไปก่อน เล็งๆ อืม ยิงจากไกลๆไปเลย อืม เอาตัวยิงก่อน โอ้โห คือสิ่งที่ผมแบบไม่ชอบเลยก็คือฟ้าผ่าท่านผู้ชม อืม แต่ไม่เป็นไรฮะ อืม คือผมไม่ได้ทำสายล่อฟ้าไป ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมมี อืม อ่ะ เดี๋ยว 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 อ่ะ เอานี้มา คืออันนี้เนี่ย อืม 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 เอาวางไว้ คือล่อมาให้หมดฮะ ล่อมา อืม ล่อมาได้เท่านี้เหรอ เออ จะได้แบบว่าไม่ ไม่เปลือง ไม่เสียเวลา ไม่เปลืองกระสุนด้วย มามามา แล้วพวกนี้ออกมาสิ เออ โอ้ โดนตบไปหนึ่งที อืม โอเค เดินมานี่ เดินมากันให้หมด อืม ผมใช้สเปียร์ มาสิ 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 อืม เรียบร้อย โอ้ แคมป์ไฟก็จะดับแล้วนี่ เออ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องกลับมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเติมสักหน่อย อืม ในนี้มีอาหารอยู่ด้วย กินไปสักหน่อย ไหนมาดูซิว่า Obsidian Chest เนี่ยมันคืออะไรท่านผู้ชม คือหามุมวางก่อนแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยฮะ และในตอนนี้เนี่ยผมวางไปแล้วมันเปิดได้ด้วยนะ ไหนมาดูซิว่าในกล่อง Obsidian Chest เนี่ยมันคืออะไร อืม คือคราฟมา กว่าจะคราฟได้ นานนะ อือหือ Obsidian Body Body เสื้อเกราะ Obsidian ท่านผู้ชม โอ้ my god คือของโคตรโคตรดี คือมันทำให้เราแบบดี โอ้ วิ่งเร็วขึ้นนะ เออ เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี ผมว่า ผมอาจจะต้องไปทำเป็นเกราะทองมั้ยเนี่ย เออ อัปเกรดเป็นเกราะทอง เออ อันนี้ อัน อันนี้น่าสนใจมาก และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะเจออะไรบางอย่าง เวลาเราโดนมอนตีเนี่ย ค่า stat ชุดเนี่ยมันจะขึ้นด้วยเห็นไหมท่านผู้ชม อืม แล้วก็ อ๋อ มันเป็นระเบิดอะ โอ้ แต่จะตาย คือถ้าเกิดว่าโดนมอนตีมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเค ผมมีศัตรูกินศัตรูไปก่อน โอ้ ในคืนนี้มีคนมาบุกบ้านอีก อืม ช่างมันแล้วกันนะ คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการจุดอุกกาบาตตกฮะ แต่ว่าไม่เจอเลยดิ เออ ตอน ตอนนี้ยังไม่เจอนะ คือในตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะมีอะไรเหลือให้ทำแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าผมเนี่ยเคลียร์จุดอุกกาบาตตกไปน่าจะหมดแล้วนะ คือลองวิ่งหาดูอะไรดูหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีเลยท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยผมอาจจะต้องรอ ยืนรอคืนวันที่ เก้าสิบเก้า แบบใจจดใจจ่อฮะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่ง เจ็ดสิบสาม คืน และในตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่คืนที่ เก้าสิบเก้า แล้วฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ยังอยู่ตรงนี้ อืม ในตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถกลับไปที่แคมป์ไฟได้ อืม เพราะว่ามันมีไอ้เจ้าตัวพวกนั้นเนี่ยอยู่ที่แคมป์ไฟไปหมดแล้ว อืม ในตอนนี้เนี่ยผมจะต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเอาชีวิตรอดง่ายที่สุดแล้วในตอนนี้ท่านผู้ชม อืม บนนี้ขึ้นมาอยู่ อืม อืม สวยแล้วฮะ ซวยแล้ว ผมก็ลืมไปว่ามันจะตอนกลางคืน อืม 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 โอเค โอเคไหม อืม โอเคไหม กูจะอยู่ถึง เก้าสิบเก้า ไหมเนี่ย อืม <chuckles> คือผมอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม เออ เหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง นาที อืม หนึ่ง นาที อืม ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เออ โอเค ผมรอดแล้วฮะ เกือบไปปะโถเอ้ย อีกนิดเดียวเองเมื่อกี้โดนตบไปหนึ่งทีด้วยท่านผู้ชม เกือบไม่รอดแล้ว เกือบไม่ได้เข้าสู่วันที่ เก้าสิบเก้า แล้ว มัวแต่เดินเล่น เออ <chuckles> เกือบไปแล้วนะฮะ เหลือประมาณ สี่สิบ วินาที ถึง เก้าสิบเก้า วัน ได้ชุดเกราะสุดท้ายมาแล้ว แต่ว่า อืม มัน มันคราฟเพิ่มไม่ได้ ผมอยากจะทำให้มันเป็นเกราะทองนะ เออ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้แล้ว เพราะผมเนี่ยหาแร่เพิ่มไม่ได้ท่านผู้ชม และในตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ วิ สามสิบ วินาทีสุดท้าย คือลิ้นจะพันละ อืม และในตอนนี้ผมก็จบ เก้าสิบเก้า วันเรียบร้อยแล้วฮะ ใช้เวลาในการเล่นไปทั้งหมดเนี่ย แปดสิบห้า นาทีเลย อืม คือเอามืออะไรในแคมป์ไฟไม่มีใครอยู่เลย <chuckles> มีแต่แบบว่าแก๊งคนป่าอยู่ คือตัวเราเนี่ยอยู่ที่ไอ้นั่นนะ จุดคาบของฮะ หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า วันนะเนี่ย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง วันฮะ โอเคเรียบร้อย และในตอนนี้เนี่ยผมก็จบแล้วฮะ เก้าสิบเก้า วันกับการเอาชีวิตรอดที่จุดคราฟของนั่นเองนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ